สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับช่อง YouTube ลิ้งค์ดูบอลครับ ช่องที่สามารถติดตามบอลสด ทุกคู่ทุกลีกที่น่าสนใจครับ มีไฮไลท์ฟุตบอลและข่าวสารฟุตบอลอีกมากมายครับ ก่อนจะไปรับชมฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดผลบอลและโปรแกรมบอลที่น่าสนใจ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ 4 มกราคมครับ จะมีคู่ไหนน่าสนใจ ก่อนอื่นเลยเรามาดูผลบอลของเมื่อวานกันก่อนเลยครับ ลีกลาลีกาสเปนคู่แรกกรานาดาชนะคาดิส2-0 คู่ที่ 2 เรอัลมาดริดชนะมายอร์กา1-0 คู่ที่ 3 เซลตาบิโกชนะเบติส2-1 คู่ที่ 4 คิโรนาชนะแอตมาดริด4-3 ลีกฝรั่งเศสซุปเปอร์คัพปารีสชนะตูลูส2-0 ลีกโคปาอิตาลีคัพคู่แรกอตาลันตาชนะซันเซาโล3-1 และ AS โรมาชนะเครโมเนเซ่2-1 สำหรับใครที่อยากรับชมการวิเคราะห์บอลคู่ต่อคู่สามารถกดตัว i มุมขวาบนเพื่อรับชมได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผลบอลคร่าวๆสำหรับผลบอลที่น่าสนใจของเมื่อวานนะครับสำหรับวันนี้คู่บอลที่น่าสนใจจะมีอะไรบ้างมาดูกันเลยครับ ศึกแรกของวันนี้ครับลาลีกาสเปน คู่แรกครับโอซาซูน่าพบกับอัลเมเรีย คู่ที่ 2 ครับเซบียาพบกับแอตเลติกบิลเบา คู่ที่ 3 ลาสพัลมาสพบกับบาร์เซโลนา ศึกต่อมาเป็นของลีกโคปาอิตาเลียครับยูเวนตุสพบกับซาแลนิตาน่า ส่วนทางด้านใครที่อยากดูบอลสดนะครับ สามารถติดตามได้ที่ลิ้งค์ดูบอลได้เลยครับ เราจะมีการไลฟ์สดทุกวันทุกคู่ทุกลีกให้ทุกท่านได้ชมอย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้คู่บอลที่น่าสนใจคร่าวๆ ก็จะมีประมาณนี้ครับ ใครอยากดูเต็มๆ สามารถเข้าไปดูได้ที่ www.linkdoball.com หรือแอดไลน์ @linkdoll สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ